นี่ร้านนี้ก็มาถึงแล้ว อ่ะเข้าไป อ่ะแม่เข้ามา พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
มาเอาอีกัวน่าเหมือนเดิมครับ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
เฮ้ยตัวอะไรนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลย
เอาตัวไหนดีคะ
โอ้ อันนี้ใช่ตัวที่มีตำหนิใช่ไหม
ทำไมมันเยอะจัง
คิดน้องเท่าไหร่นะ
ฮะ
อีกก็หน้าเขียวใช่ไหมเอ่ย
ครับ
โอเคมีตำหนิพี่คิดไปเท่าไหร่นะ
ตอนแรกซื้อไปเท่าไหร่
โอเค
150
อันนี้อะไรนะ
เฮ้ย หึเบตาก้อน
เปียทำไมตัวเล็กจัง
เฮ้ยงูเขียวพระอินทร์
ไหน
นี่เขียวพระอินทร์ นี่
เอากี่ตัวครับ
อ๋อตัวหนึ่งครับ แม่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  แม่นี่พวกเพชรเนี่ยเนี่ย
เอาตัวไหนเอ่ย ตัวนี้เหรอ
อ๋อตัวใหญ่หน่อยอะ
ตัวใหญ่ๆนะ
เนี่ยตัวที่กำลังยื่นอันนั้นใหญ่นู่นน่ะ
ฮะ
คางห้อยอ่ะ
อ๋อตัวนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
อืม
เหนียง
ตัวนั้นดูอิ่มอวบดีนะตัวเนี้ย
เอาตัวไม่มีตำหนิให้น้องไปเลยไม่เป็นไร
ตัวใหญ่กว่า
นี่ไง
ดูตัวใหญ่มาก
อืม
เอาป่ะตอนนั้น
ค่ะครับ โอ้ตัวใหญ่ เฮ้ยแม่ดูตุ๊กแก
เนี่ยอะไร
ตุ๊กแก <laughs> มีเต่าเนี่ย เนี่ยหัวกะโหลกเนี่ย โบอาก็มี เฮ้ยแม่แม่แม่
อะไร
ดูนี่
จ่ายตังค์
อะไรนะ